วันนี้จะมาพาทำเมนูตามไวรัล จะเป็นของกินเล่นจากอินโดนะคะ เมนูนั้นก็คือปอเปี๊ยะไส้กุ้งมายองเนสนั่นเองค่ะ เดี๋ยวขั้นตอนแรกเราจะมาต้มกุ้งกันก่อน โดยเขาจะใช้เตาแก๊สอเนกประสงค์จากอิวาตานิ ดีไซน์มินิมอล สีสวยสุดๆ เสียบกระป๋องติดตั้งง่ายมากๆ เพราะเขาเป็นระบบแม่เหล็ก แถมไฟแรงอาหารสุกเร็วและประหยัดเวลามากเลยค่ะ ขึ้นชื่อว่าอีโครุ่นนี้เขาเคลมว่าประหยัดการใช้แก๊สมากกว่ารุ่นอื่นๆด้วยนะ และที่สำคัญเตาของอิวาตานิเขามีนวัตกรรมที่ไม่เหมือนใคร คือมีแผ่นความร้อนที่ทำให้ใช้แก๊สได้จนหมดกระป๋องโดยที่ไฟไม่อ่อนลงเลย ดีมากๆ พอกุ้งสุกดีแล้วเนี่ยเราก็นำมาน็อกน้ำเย็นค่ะ ปอกเปลือกออกแล้วก็หั่นเป็นชิ้นเล็กๆ ถึงค่อยตามด้วยข้าวโพด ไข่กุ้งแล้วก็มายองเนสลงไป ขอเพิ่มความแซ่บด้วยซอสศรีราชาเล็กน้อยถึงค่อยคนผสมให้เข้ากัน จากนั้นก็นำมาห่อด้วยแป้งปอเปี๊ยะฮ่องกงนะคะ ไม่แน่ใจว่าเขาเรียกว่าอะไรค่ะ บางทีเขาก็เรียกว่าแผ่นแป้งกระดาษ ห่อให้มิดชิดเลยนะคะ ถึงค่อยนำไปชุบกับแป้งทอดกรอบ แล้วก็นำลงทอดไฟแรงนะคะ แต่ว่าอย่านานมากนะ ไม่งั้นเดี๋ยวแป้งเนี่ยจะแตกได้ เอาพอแค่มีสีน้ำตาลสวยก็ยกลงได้เลย เขาแนะนำให้ทอดใหม่ๆแล้วก็กินเลยนะคะ แป้งจะมีความแบบกรอบๆบางๆ ส่วนไส้ข้างในเนี่ยก็จะมีความเยิ้มค่ะ แต่ถ้าทอดนานเกินไปจะไม่เยิ้มแบบนี้นะ อร่อยมาก ลองไปทำตามกันดู ส่วนเตาแก๊สอเนกประสงค์จากอิวาตานิ ใครสนใจนะคะ เดี๋ยวเขาแปะลิงก์ป้ายยาไว้ให้นะ